สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะวันนี้นะคะ ตีพาพี่น้องมาเก็บเอ่อหน่ออ้อนะจ๊ะอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่ค่ะ มันจะยาวมันจะกินบ่แซ่บนะคะ ตีกับมาหม่องเก่าเนาะแล้วก็ เออ จะไปเก็บเอาแค่พอกินล่ะจ้ะเนาะ ค่ะพ่อใหญ่มามากับตีค่ะ แต่ว่าตีให้รอๆอยู่กับลูกอยู่ในรถบ่ต้องลงมานะคะฝนมันตก เนาะไปค่ะไปเก็บน้ำกันจ้าต้นอ้อจ้า นี่ค่ะ watercress นี่เพิ่นกำลังจะอันนี้เนาะ เก็บจ้ะพี่น้อง อืม จะเห็นคนจีนมันเก็บ อันนี้ละจ้ะ เบิ่งใบบัวบกด้วยค่ะ มีใบบัวบกด้วยเนาะเดี๋ยวตีขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งจ้ะ อืม เสียงนกเด้อจ้ะ เนาะเอามืออันนี้ค้าง นี่ เพิ่นกำลังจะออกดอกจ้ะพี่น้อง กินได้เด้อจ้ะ watercress มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าพี่น้องเบิ่งก่อนจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ตอนที่มาเก็บตอนนั้นมันยังน้อยอยู่ ตอนนี้มันใหญ่แล้ว นี่ จะอยู่ในน้ำอะมักอยู่ในน้ำเนาะ watercress ก็ซื้อสมซื้อเพิ่นอยู่ดอกจ้ะ เก็บนี่เราก็สิไปเก็บยอดอ้อจ้ะ เดี๋ยวมันจะ แก่ กรอบแห้งเนาะพี่น้อง ที่เก็บไปหลายๆค่ะ เพราะว่า ที่อาจจะบ่ได้มาอีกแล้วเนาะ อาจจะได้มารอบสุดท้ายแล้วตรงนี้ ได้มารอบสุดท้ายแล้วค่ะ มันก็ไกลจากบ้านตีอยู่ได้จ้ะ บัวบกตีบ่กินเด้อจ้ะพี่น้อง ใบบัวบกของฝรั่งนี่เนาะ ตีบ่กินจ้ะ อ่อนซ้อนซื่อๆแต่บ่กินเนาะพ่อใหญ่บ่ให้ตีกิน อันไหนที่มันกินแล้วมัน บ่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮาก็บ่กินจ้ะ โอ้ยสะออนเนาะพี่น้องเนาะ อืม หอมคักๆ กลิ่นเพิ่นหอมเนาะค่ะเนาะ watercress ฟังทางเพิ่นแฮ่งงามจ้ะ ตีก็บ่อยากเหยียบเพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่า อันนี้เนาะ เสียดายมันจ้ะ เผื่อคนอื่นเข้ามาเห็นเขาก็เก็บไปกินเนาะ สิมีบ่บุล่ะจ้ะ มันสิมีแต่ตีนอยู่บ่เนาะ ใส่สองไม้สองมือไปเลยจ้า วอเตอร์เคส ผักกาดน้ำบ่จ้ะ ตอนนี้ตีกะ <laughs> กำลังอิน กำลังอินเล่น YouTube จ้ะพี่น้อง เอ้ยเล่นอัน TikTok จ้ะพี่น้อง คลายเครียดดีอยู่จ้ะ เนาะบ่ต้องอันนี้บ่ต้องซีเรียสนะคะ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป ผู้ใดอย่างนี้ก็ฝากติดตามเลยเด้อจ้ะ เมื่อก่อนตีก็อันเฮ็ดอยู่ดอกที่นี่ตีก็ บ่ค่อยมีเวลาเนาะช่วงหนึ่งตีก็เลยหยุดไปจ้ะ บัดนี้มาเฮ็ดใหม่ เห็นเขาเจ้าว่า มีคนติดตามเร็วกว่าอันเพจเร็วกว่า Facebook YouTube ว่าซั่นว่าก็เลยเออ ลองเบิ่งดูล่ะว่า เห็นเขาเจ้าเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำเขาเนาะค่ะ เพจก็มีจ้ะตีก็ลงเพจนำเนาะ เพจก็ชื่อช่องนี่ค่ะ กันกับ YouTube นั่นแหละ Chutikan Channel แฟนเพจ ก็ลงไป เพื่อเขาเจ้าเพื่อ คนเพิ่นเอ่อบ่ได้เข้ามาเล่น YouTube อะนะคะเพิ่นก็สิได้เบิ่งเพจเนาะ ก็ แอดคุยกันเนาะได้อยู่เพจจ้ะ มีช่วงหนึ่งพ่อใหญ่บ่สบายตีก็ บ่ค่อยได้ไป เข้าเพจพี่น้องถามคอมเมนต์เข้ามา ตีก็บ่ได้ตอบเนาะ เพิ่นก็ว่าตีอัน หวง <laughs> ย้านแต่เขารู้ว่าซั่นว่า ถามก็บ่บอกโอ้ย คนจั่งตีนี่บ่จะหวงติวะ ถามว่าเก็บอยู่ไสคือบ่บอกเพิ่นว่า โอ้ย ตีก็เลยว่าตีบ่เห็นตีเพิ่งจะเข้า เข้ามาเห็นนะคะ ตีบ่ได้เข้ามาเพจทุกมื้อเนาะ ก็ว่ากันไปละจ้ะ ที่ขอบคุณพี่น้องเด้อจากที่ฮักแกนกันมาตลอดเนาะ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ตีก็เฮ็ดตามภาษาตีไปนี่แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิยาวไปเรื่อยๆเนาะผักอันนี้เนาะจ้ะ ยอดอัวงามๆเลยเด้ อืม พี่น้องมีเมนูใดแซ่บๆแนะนำตีมาได้เด้อจ้ะนี่ วอเตอร์เคสทำอะไรอร่อยเนาะ ที่เห็นติสออนนั่นค่ะ งามหลาย โอ้ยจะเลื่อน เลื่อนไหมเลื่อนไหม ไปเดี๋ยวพอแล้วล่ะเดี๋ยวไปเก็บ หน่อออกกันจ้ะ บ่รู้ว่าอัน ที่เลือกได้ซ้ำใดเนาะหน่อออกถ้ามันไปการยาวแล้วตีก็จะบ่เอาจ้ะ ไป อันนี้พอแล้วพอแล้ว ดอกมันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆจะจะหน่อยๆเนาะ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย แค่นี้ก็เหลือเฟือละพาไปเก็บหน่อออกกันต่อจ้ะตีพาพี่น้องขามได้ป่ะนี่ ขามไปเลยจ้ะเบิ่งเด้อ งามคัก เบิ่งดู โอ้ยสวยสะออนเนาะ จะตกเด้อล่ะตีเอ้ย ตกนี่เธอ มีใบจะเคลียร์แล้วนี่จ้ะ มองมีกับบ่ยางคือจังพี่น้องบ้าแหละ โอ้ยโดดเด้อจ้ะ โดดพี่น้องโดดอุ๊บ นั่นเลยอะ ไป ไปเก็บกันจ้ะ คุณนะคะ ยอดอ้อยอดอ้อ อุ้ย ตกใจ ตกใจพี่น้อง คุณนะ นกนกห้องนกห้อง ตี ยังเอานอนนอนจ้ะ นี่จ้ะ มันนี้เอาถุงมือมาอยู่ นี่ มือนั้นไม่ได้เอามาจ้ะ อืม ยออ่อนๆเลยค่ะ พี่น้องหวานคือหัวมันกินได้ พี่บ่รู้ได้นี่ว่ามันกินได้ว่าซั่นนะ กินได้เด้อจ้ะ เก็บมาลองชิมดู เนาะมันคือหน่อไม้นี่แหละจ้ะ ใครยังไม่เคยกินก็กินดูเด้อจ้ะ ตีอันรอบนี้ตีบ่ได้ไว้แกงเด้อจ้ะพี่น้องตีจะเอาไปอัน กินกับน้ำพริกกะปิ เนาะจ้ะ กินกับน้ำพริกกะปิ อืม ยอดใหญ่แล้วพี่น้อง เสียงนกฮ้องเป็นตาย้านเนาะค่ะ เพียวอเตอร์เคสเขามาฮอดพี่ มันอยู่มันอยู่ไหนมันชุ่มมันก็เข้ามาเนาะ เพียค่ะงามคัก มึงดูวอเตอร์เคส จ้ะ โอ้ยบุคัก เดี๋ยวตีไปมองที่มันสั่นๆกว่านี้ก่อนจ้ะ เลือกเอาจ้ะ โอ้ย อืมเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วแต่ว่าได้จังสีมากๆนี่จ้ะนี่นี่นี่ ใส่นี่เนาะ นี่ค่ะใส่นี่ใส่นี่ ใส่นี่จ้ะใส่นี่ ค่อยคือหน่อไม้คักนะ ต้นมันยังไม่ฝ่อเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย เอา เอา เก็บไปกับมันอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งผักกูดอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง มองที่มันที่มันละลายไปน้ำกรดมันก็ยัง พอได้เก็บอยู่จ้ะ นี่ค่ะอยู่หัวมันลงวิธีเก็บ อยู่หัวมันลงก็ดึงขึ้น อยู่ลงก็ดึงขึ้น เอ้า นี่ อาดสับราบอยู่ เอาจ้ะ ตีก็เอาไปบนหลายดอกค่ะ ปอกแล้วก็หน่อยได้หน่อยเดียวหนึ่งเอาไปกินกับ น้ำพริกกะปิเฮา กินแค่หน่อไม้ มันเอาไปแกงกระแซบอยู่ค่ะ แกงใส่เห็ดเนาะ เห็ดผึ้งหวาน แซ่บๆเลยจ้ะ มันต้องดูปอกน้ำด้วยจ้ะนี่ บางคนอาจจะบ่ดูปอกเนาะทานเด้อ มันอันน้อยมันบ่คือหน่อไม้จ้ะ มันไม่เหมือนหน่อไม้ โอ้ยเนาะ หญ้ากระตังบ่อยู่ หญ้ามันเริ่มสูงแล้ว ตังบ่อยู่แล้วจ้ะ พอแล้วค่ะเนาะนี่ นี่จ้ะได้มาพอกินแล้วล่ะ เพราะว่าตีเอาไปแช่กิน กับน้ำพริกกะปินะจ๊ะ ก็สะออนอยู่เนาะ นี่นะล่ำจังสินะจ๊ะ หักสับ นี่ ลำอวบแบบนี้ มากินแล้วนี่ค่ะ อยากอยู่แล้วอวบแบบนี้เนาะ เอาพี่น้องกลับแล้วจ้ะยังได้สิทาดนเนาะ ตีกะเก็บมาเก็บวอเตอร์เครสจ้ะแล้วก็เก็บเอานี่ไปนำเนาะ ตีกินกับน้ำพริกกะปิเฮาจ้ะ เนี่ยตีได้มา เอาไปพ่อกินนะคะ ก็คงจะรอบสุดท้ายแล้วล่ะสิบ่ได้มาเก็บอีกแล้วจ้ะ โอเคค่ะคลิปวิดีโอนี้ตีไปกันเด้อจะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเข้ามาแล้วกะ ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ตีเด้อจ้ะ คลิปนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเห็ดซากาจ้ะนี่ นี่เห็ดซากา จอดรถบ่ได้จอดรถพุ่นค่ะตรงพุ่นก็มี เห็ดซากาจ้ะ เห็นไหมนู่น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  เก็บได้ไหมป๊าป๊า You can take.
Jeg skal være flott. Gå vekk. Oi. Klarer du å hoppe rumpa? Oi. Klarer du å hoppe rumpa? Ja. Hopp igjen! Ja, men